ไม่ได้เห็นผมเอาเจ้า โซนิกดัดแปลงพันธุกรรมไปขี่ นานเลยทีเดียวนะตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ หัวฉีดตันนะโอ้ อะไรเนี่ย รอบนี้ดับไปเลยอะไรวะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับคิดว่านะแค่คิดว่ามันน่าจะสมบูรณ์วันนี้เราจะมา ถือโอกาสทดสอบสมรรถนะเจ้าโซนิกดัดแปลงพันธุกรรมซะหน่อย ปกติเนี่ยมันเป็น เทพเจ้าทางฝุ่นนะครับวันนี้มันจะมาเป็นเทพเจ้าทางเรียบก่อนอื่นก็ก้าวหาเต็มถุงครับวันนี้เนี่ยผมจะทดสอบสมรรถนะของเจ้าวิบากโซนิกดัดแปลงพันธุกรรม โดยการขับรถเข้าไปในเมืองนะครับซึ่ง ที่ผมอยู่นี่เป็น นอกอำเภอนะครับนอกเมืองวิ่งเข้าไปในเมืองนี่ก็ระยะทาง40กิโลเลยทีเดียวนะครับ นะเพื่อจะไปซื้อน็อตนะครับ ใช่ฟังไม่ผิดกูขับรถ40กิโลเพื่อจะไปซื้อน็อตน็อตที่ผมซื้อไม่ใช่น็อตธรรมดาเป็นน็อตเลสนะครับน็อตเลสยี่ห้อ อาคมนะครับยี่ห้ออาคม ซึ่งแถวบ้านผมไม่มีขาย ซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีขายนะไอ้น็อตอาไปไหมไปเลยแปะไปเลย ซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีน็อตยี่ห้ออาคมขายนะครับก็เลยต้องไป ซื้อในเมือง ร้อยเอ็ด นะครับ คือพอดีตอนนี้ในระหว่างที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเนี่ยผมก็มีโปรเจกต์ไปแอบปั้นนันทิดานะครับซึ่ง เอามันทำอะไรของมันนะคันนั้น ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการใกล้จะส่งงานแล้วนะครับขาดแค่ ไล่น็อต นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองต่อมานี่ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า น่าจะใส่เยอะเกินไปวะเพราะว่ามัน ฝืดๆนิดนึงเนี่ยปกติเบนซ์เมื่อกี้คือน่าจะล้อลอยแล้วนะ น่าจะน้ำมันเครื่องเยอะไป เกี่ยวปะ ไม่รู้เหมือนกัน ปกติเครื่อง CB นี่เขาใส่ลิตรหนึ่งปะเพื่อนๆใครขับเครื่อง CB อยู่ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ CB 150นะครับเพราะตอนนี้ที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ยก็คือใส่1ลิตร1ลิตรเต็มเลย ใส่ยี่ห้อ RO ยินนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนเนี้ยตอนเมื่อกี้ในที่ผมเร่งเนี่ย มันน่าจะมีใครสักคนเนี่ยที่พิมพ์ถามแล้วก็เอ้ยไอออย เครื่อง CB ที่ใส่เนี่ยทำไม ของไอออยมันรอบสูงจังเลยแต่ความเร็วนี่มันไม่ได้เร็วตามเสียงรอบเลยนะ เรื่องนี้ผมมีคำอธิบายครับเพราะว่าสเตอร์ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นสเตอร์ 14 3 ไม่ใช่14 3ดิ14 4 5เลย ซึ่งมันเป็นสเตอร์ที่แม่งโคตรใหญ่เลยนะครับมันก็เลยทำให้ มันเค้นรอบออกมาแบบสูงกว่าปกตินะครับ อยากแซงรถเก๋งคันนี้มากเลย แต่ก็เดี๋ยวให้เขา แหวกทางให้เราแล้วกัน เพราะว่ารถผมเนี่ยไม่มีแต่นะครับเวลาอย่างไรมาบีบแต่เดี๋ยวบีบแต่โชว์ มันไม่มีแต่พอแบบเวลามีรถตัดหน้าอะไรเงี้ย ผมไม่สามารถแจ้งเตือนได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีท่อจะใส่ท่อก็ตามเนี่ย แต่ก็เสียงท่อมันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ เบยไม่ได้ดังพะนะ ก็เลยก็เดี๋ยวก็ให้รถเก๋งข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวแหวกทางให้แล้วกันนะครับเวลามีอะไรตัดหน้าก็ให้มันชนข้างหน้าก่อน เดี๋ยวระหว่างขี่เดี๋ยวผมมาอธิบายรายละเอียดของเจ้าโซนิกดัดแปลงพันธุกรรมที่ผมเอามาขี่หน่อยแล้วกันว่า มัน มีรายละเอียดยังไงนะ หลายครั้งด้วยกันที่ผมถ่ายคลิปคันนี้ลงใน TikTok เนี่ยจะมีคนชอบมาเมนว่าเอ้ยคันนี้นี่ มันเป็นเครื่อง CB ของ CBR 300 ผมนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับมันคือเครื่อง CB 150 ที่ผมซื้อมาจากในกลุ่มโซนิกนี่แหละครับ ผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะได้มา 12,000 เองเครื่อง ก็มันก็จะประกอบไปด้วยเครื่อง CB หัวฉีดลูกนี่เป็นลูกไซส์100นะครับก็น่าจะประมาณ64มิล แล้วก็มีกล่องที่เขา remap มาแต่มันเป็นกล่อง S3 นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา remap ได้ยังไงนะครับเวลาเรากำคลัตช์ในบางครั้งบางคราวนะครับมันจะมีการเดินหอบแบบ ในลองกำคลัตช์ดีมีไหม อันนี้ยังไม่มีบางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีนะครับ แล้วก็มีพวกชุดไฟ นะก็มีเท่านี้แหละครบชุดเลยคือลืมมีถังน้ำมันกับปั๊มติ๊กอีกนะครับมีหม้อน้ำมีเนียมอีกใช่ก้มไปเมื่อกี้ลืมเห็นหม้อน้ำมีเนียมแล้วก็มีมอเตอร์ ปั๊มน้ำนะครับเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำ ตอนแรกก็ว่าจะเฉยๆแหละแต่ว่าเห็นมอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยคือแบบไม่ได้ละต้องเอาเพราะว่ารถวิบากเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับเวลาเราไปขี่ ลุยป่าอย่างเงี้ยขี่ออฟโรดมันต้องใช้รอบสูงตลอดเวลานะครับมันก็เลยจำเป็นต้องมีมอเตอร์ปั๊มน้ำให้แบบมันหมุนเปลี่ยนน้ำได้แบบแรงๆอย่างเงี้ย เนินตรงนี้น่าโดดดีว่ะเพื่อน เดี๋ยววนมาโดดเล่นตรงนี้ น่าโดดมาน่าโดด แวะเล่นกันแป๊บนึงเดี๋ยวไป ซื้อน็อตมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากหรอก แวะเล่นสำคัญกว่า ตั้งกล้องไว้ไหนดีกว่า นี่ไงเพื่อนๆนี่มันเดินหอบละ ไม่กล้าโดดว่ะไม่มีรถหกล้อว่ะ มาโดดกันใหม่ อะไรเนี่ยพอจะถ่ายคลิปโดด ทำไมรถมันเยอะจังวะ เร็วๆเร็วๆจะโดดเร็วๆ โดดไม่สูงเลยป่ะเลิกเล่นละเดี๋ยวก็ค่ำก่อน เลิกเล่นละ เดี๋ยวค่ำก่อนกลับเรากลับเข้าสู่เส้นทางของเรากันดีกว่านะครับ เซ็งป่ะ เข้าโค้งแบบโมโตจีพี สดดังว่ะ คลิปนี้นี่ผมจะพยายามไม่ขี่ซิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ เอารถเหมือนพูดกันตามตรงก็รถไม่ได้จดทะเบียนมาวิ่งในทาง ซึ่งยังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ แต่ที่จริงแม้ว่ากูจะขับรุ่นอะไรก็ไม่ควรที่จะขี่รถเร็วนะครับ เขาผ่าไฟแดงนะครับชิวๆสบายๆ เมืองร้อยเอ็ดนี่เป็นบอกเลยว่าเป็นเมืองที่พี่หลวดดุ มากๆนะครับถ้าเข้าไปในเมืองเนี่ยแต่โชคดีหน่อย ร้านที่ผมจะไปซื้อน็อตเนี่ยเขาตั้งอยู่ นอกเมืองนะครับไม่ได้เข้าไปในเมือง โอ้เห็นไซเรนแมปกูนึกว่ารถตำรวจไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับรถใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น นั่นไงเราถึงเมืองร้อยเอ็ดแล้ว นั่นคือหอโหวต ท่านผู้ชมเห็นไกลๆนั้นไหมนะ มันใหญ่กว่าผมนิดเดียวเองมันก็พอหลบได้อะ คือผมก็เคยหลบนะแต่ว่าด้วย สรีระรถอย่างเงี้ยมันหลบได้ง่ายซะที่ไหนแม่งเด่นเตะตาซะขนาดนี้โอเคทางนี้แหละกูมาถูกทางแล้ว นี่ไงถึงแล้วร้านที่ ขาย น็อตอาอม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  กูขับรถ40กิโลเพื่อจะไปซื้อน็อตซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีขาย เปิดปะล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าวร้านปิดเหรอวะเนี่ย ไม่นะนี่ร้านปิดเลย นี่เราอุตส่าห์ดังด้นมา ตั้งไกลแสนไกล เพื่อ ที่จะมาดูน็อต ไม่นะ ปิดร้าน อ๋อตัวถามก่อน ถาม วันนี้ร้านปิดนะครับ 16 นาฬิกา ร้านปิด ไม่นะไม่เราต้องถ่ายรูปนี้ให้กับ เจ้าของร้านดูเขาจะได้รู้ถึงความทุ่มเทของเรา ลืม อ่าน โพสต์ ว่า ร้าน ปิด
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับมื้อนี้ปิดร้านแล้วบ่ครับ
ปิดแล้วครับบ่มื้ออื่นกับวันจันทร์นี่แหละครับ
ครับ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 ได้ครับ
ครับโอเคครับ
ครับผม ไม่นะลูก ลูกน้องโซนิกดัดแปลงพันธุกรรม ที่พาพ่อมาไกลแสนไกล เกมครับตอนนี้คือเป็นเวลา 4:20 น.นะครับ ร้านปิด 4 โมงตรง เลทไป20 นาที กูเอาเวลา20 นาทีนี้ไปทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเนินตรงนี้น่าโดดดีว่ะเพื่อนแวะเล่นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อน็อตมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากหรอกแวะเล่นสำคัญกว่า โอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้วันหน้าถ้าผมมีคลิปอะไรอุ้ยมดตอด เอาไว้วันหน้ามีอะไรอยากถ่ายเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูอีกนะครับผมวันนี้สวัสดีครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปผมจนจบนะครับ ได้สาระอะไรก็ไม่น่าจะได้แต่อย่างน้อยก็น่าจะได้ความบันเทิงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม